ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ มีกลุ่มชายวัยรุ่น บุกเข้าไปทุบทำลายสิ่งของที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะคะ วงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ โอ้ยแล้วมาทำอะไรกันทำไมต้องมาทำกันอย่างนี้หน้าบ้านหลังนี้อ่ะคุณผู้ชมดูนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง พื้นที่นี้คือบ้านทุ่งมนหมู่ที่แปดที่ตำบลคำเตยอำเภอเมืองนครพนมค่ะมีกลุ่มชายวัยรุ่นมากันแปดคนนั่งมาในรถกระบะพอถึงบ้านที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดหลังเนี้ย คนที่อยู่ด้านหลังก็กระโดดลงจากกระบะและมีอาวุธเป็นท่อนไม้เข้าไปทุบถังขยะหน้าบ้านบ้างทุบรั้วบ้านบ้างประตูรั้วก็คือแบบเนี้ยค่ะ ทำกันไปอย่างนี้นะคะทั้งหมดหลังจากนั้นก็รีบวิ่งกลับไปขึ้นรถและขับออกไปภาพนี้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนำไปโพสต์ระบุข้อความบอกว่าเสียงดังมากจนได้ยินถึงห้องนอนเพราะต้นเสียงอยู่หน้าบ้านเราจริงๆไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่บ้านใกล้เคียงสะดุ้งตื่นกันหมดจนสั่นสะเทือน ทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะเจอแค่แม่ของเจ้าของบ้านแล้วก็ยายข้างบ้านสอบถามเหตุการณ์ดังกล่าว ทุกคนบอกว่า ไม่รู้ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น มันมันคืออะไรยังไงบอกแค่ว่าลูกสาวเนี่ยโทรให้มาเฝ้าหลานเพราะลูกสาวต้องไปทำธุระข้างนอก กับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะนายสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอเมืองนครพนมได้มอบหมายให้ฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชนลงพื้นที่ตรวจสอบกันหน่อยว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมีมาด้วยกันตั้งแปดคนและเป็นวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเป็นชาวบ้านดอนแดงตำบลทุ่งมนอำเภอเมืองนครพนม สาเหตุ มาจากเรื่องการทะเลาะกันไป ชอบหญิงคนเดียวกันก็เลยได้ทำการบันทึกค่าโทษเอาไว้ห้ามไม่ให้ก่อเหตุซ้ำรวมทั้งต้องชดใช้ซ่อมแซมรั้วและประตูรั้วของบ้านที่เสียหายให้เขาด้วยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายกับผู้ปกครองของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยจะคุยกันรู้เรื่องไหมเคลียร์กันลงตัวหรือเปล่าโดยให้มีตำรวจฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชนร่วมในการตกลงเจรจาด้วยค่ะ
แย่งผู้สาวแย่งแฟนเหรอ
เออแย่งอันนี้คือ อันนี้ที่ผมคุยกับอันนั้นเพิ่นแล้วว่าคือ อันนะญาติผู้สาวกันนะแค่ผู้สาวกันเออครับแย่งผู้สาวท่า
อ๋อแย่งผู้สาวท้าทายกันอ๋อแต่ว่าไม่มีใครเจ็บเนาะ
ไม่มีไม่มีครับเพราะว่าไม่มีกันอยู่เพราะว่าเอาแต่ประตูเพิ่นทางทางนู้นแล้วเพิ่นโคคุยกันก่อนแล้วก็
ไม่มีใครเจ็บไม่ อ๋อ
โคคุยกับนี่นะเจ้านี่แล้วก็จังสีถ้าตกลงกันบ่ได้จังเพิ่นสิแจ้งความเพิ่นเอาในนี้
อ๋อ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ